สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันพุธ ที่ สามสิบ เดือน หก ปี หกสี่ ทางค่ายเซียนคืนมุสลินก็จะได้มารีวิวสินค้า ใหม่ๆที่ทางค่ายได้นำมาเปิดขายให้พี่ให้น้องกันครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวมาเริ่มชมรายละเอียดสินค้า ชิ้นแรกก็เป็น หุ่นยางนกอีลุ่มครับผมนี่ฮะ หุ่นยางนกอีลุ่มทรงกระเทยตามภาพที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าตอนนี้ยังมีอยู่เก้าตัวครับผม เนี่ย มีอยู่เก้าตัว ก็คือสิเฮ็ดแล้วมื้อนี้กับผมก็ถือโอกาสมารีวิวแจ้งให้ได้ทราบ ส่วนภาพข้างหน้าที่เห็นนี่ตัวนี้จัดส่งไปร้อยเอ็ดครับผมลูกค้าได้โทรสั่งเข้ามาเมื่อวาน ทางค่ายเซียนคืนสิจัดส่งในรอบเช้าครับผมนี่ฮะ เป็นงานที่ลูกค้าสั่งเข้ามาครับผม สำหรับท่านที่สนใจส่งกระเทยนี่ฮะหุ่นยางนกอีลุ่มตามภาพข้างหน้านี่ก็ โทรหรือว่าทักเฟซทักไลน์เข้ามาสั่งได้ครับผมนี่ฮะตอนนี้มีสินค้าพร้อมจัดส่งเนี่ย รายละเอียด ว่าจะเป็นหุ่นยางนกกวักนี่ครับ เป็นทรงยื่น อาปากครับผมยื่นห้องเป็นทรงยื่นอาปาก รายละเอียดสินค้าเนื้องานความละเอียดทั้งขายเซียนคืนมุสลินกันรับประกันให้ครับผมนะฮะ หรือว่าท่านที่สนใจนี่ฮะคืนแขวนหรือว่าชุดดักนกกวักทักเข้ามาได้ครับผมสินค้าตอนนี้มี พร้อมจัดส่งครับผมมีพร้อมจัดส่ง หรือว่าท่านที่ตามหา คืนผีเสื้อครับผมสิบห้าลักสามสิบบวง นะฮะตอนนี้ก็มี จัดโป้ให้ครับผมสำหรับ คืนผีเสื้อกับผมสำหรับท่านที่สนใจก็ ทักเข้ามาคุยรายละเอียดได้กับผมรายละเอียดเนื้องานความชัดเจนก็ตามภาพข้างหน้าเลยกับผม เนี่ยเป็น ระบบล็อกครับผมสาย พี อี ห่วงทองเหลือง มีเบอร์สิบหกเบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบแปดห่วงนกห่วงไก่เนี่ยสนใจเบอร์ใดก็ ทักเข้ามาคุยมาสั่งกันได้ครับผมตัวนี้ เป็นสินค้าใหม่ๆที่ทางขายเซียนคืนเดย์นี่ฮะ ทำเสร็จใหม่ๆก็ได้นำมาเปิดขายแจ้งพี่แจ้งน้องกันตามวันที่ครับผมสินค้าเปิดขายกันตามวันที่ อ่ะหรือบ่ว่าสิเป็น ลังเก็บคืนครับผมนี่ฮะลังเก็บคืน ความยาวของตัวนอนนี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนิ้วครับผมนี่ฮะใส่คืน ลักได้สบายครับผมคืนนกคืนไก่ ก็เปิดขายกันอยู่ที่สามอันหนึ่งร้อยบาทครับผมสามอันหนึ่งร้อยบาท ส่วนท่านที่สั่งเข้ามาสิบอันก็สามร้อยหกสิบบาทรวมส่งครับผม สิบอันสามร้อยบาทนี่ฮะ ก็เป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี ครับผม รายละเอียดเนื้องานความชัดเจนตามภาพข้างหน้าเลยครับผมตัวนี้เนี่ยทักแน่นครับผมตัวนี้รับประกันให้ได้เลย สำหรับสินค้าที่ถึงมือลูกค้าแล้วแกะกล่องออกมาเนี่ย สำรวจเบิ่งทุกจุดเลยครับผมเป็นงานขายเซียนขืนตัวนี้ ผมรับประกันให้เลยครับผม แกะกล่องออกมาสำรวจ เบิ่งเนื้องานความชัดเจนมันแม่นคือจังขายเซียนขืนแนะนำบอครับผมเบิ่งกันได้ครับ อ่าเป็น รายละเอียดสินค้าใหม่ๆครับผมเนี่ย ตัวนี้กำลังจัดแพ็คสินค้าครับผมกำลังที่จัดส่งในรอบเช้าก่อนสามโมงเช้าก็ถือโอกาส มารีวิวให้พี่ให้น้องได้ทราบกันครับนี่ฮะส่วนหุ่นยางนกกวักก็มี พร้อมจัดส่งครับผมหุ่นยางนกกวัก นี่ฮะสินค้าใหม่ๆสำหรับท่านที่ตามหาอุปกรณ์ดักนกกวักหรือ ขาดเหลืออุปกรณ์ก็สั่งซื้อแยกชิ้นได้ครับผมมีเปิดขายทุกอย่างครับนี่ฮะ หรือบอกว่าจะเป็นบวงเดียวครับผมนี่ฮะ บวงเดียวก็มีครับผมสามสิบเอ็ดลักครับผมสามสิบเอ็ดลัก พร้อมลังเก็บรวมทรงอ่าถักเข้ามาครับเดี๋ยวจัดโปร จัดพิเศษให้ครับผมนี่ฮะ สินค้ามีพร้อมจัดส่งครับผมสำหรับลูกค้าที่ สนใจตามหาคืน บวงเดียวบวงผีเสื้อนี่ฮะคืนแขวน นี่ฮะเป็นรายละเอียดสินค้าใหม่ๆครับผมที่ทางขายได้นำมาเปิดขายให้พี่ให้น้อง ก็โทรเขามาสั่งกันได้ครับผมสำหรับท่านที่ ชมรายละเอียด ที่ทางขายเซียนคืนได้มารีวิวแจ้งให้ได้ทราบก็มัก ชุดใดก็โทรหรือว่าทักเฟซทักไลน์เขามาสั่งได้ครับผม หรือว่าท่านที่สนใจเนี่ยฮะอุปกรณ์ทำคืนครับผมเป็นห่วงทองเหลืองเบอร์สิบหก ตัวละหนึ่งบาทครับผมตัวละหนึ่งบาทเนี่ยฮะเป็น ห่วงทองเหลืองแถเบอร์สิบหกครับผม เป็นราคาส่งครับผมราคากันเองสำหรับท่านที่ สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผม เนี่ยหรือว่าสิเป็นเอ็นทำคืนแขวนคืนลักก็ตามภาพข้างหน้าเลยครับผมมักเบอร์ใดสอบเบอร์ใดตัวนี้ก็ ทักเข้ามาคุยมาสั่งกันได้ครับผม อ่ะก็เป็น รายละเอียดใหม่ๆกับผมที่ทางค่ายได้นำมาแจ้งพี่แจ้งน้องในวันที่สามสิบเดือนหกปีหกสี่ ก็ขอฝากบอกต่อๆไปนะครับผมสำหรับท่านที่เพิ่งเห็นคลิปเห็นวิดีโอ กดติดตามไว้เลยครับผม ทางค่ายเซียนคืนมุสลินมีสินค้าใหม่ๆก็สิได้นำมา แจ้งพี่แจ้งน้องครับผมก็ขอฝากรายละเอียดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ